ดีพี่น้อง กินข้าวปุ้นมื้อนี้เฮา กินข้าวปุ้นกินข้าวปุ้น นี่ครับ เจ๊นางข้าวปุ้นแซ่บ อ่ะ ใส่ป่าไปเลยครับนี่ ไป อันเนี้ยอันเนี้ย ตัว แกงไตเลยครับนี่ ใส่พริกแกงไต ขัวใส่กะทิตะกอน อืม เออขัวไปหอมๆ เอาไปใส่นี่นะครับหมักเผ็ด ลงไปนำเลย กินง่ายๆสูตรไข่ ใส่กะทิไปครับตัว อ่า กาวได้ครับน้ำนี่เสียวสำใดมา ใส่น้ำลงไป จังโน กาวว่าพอดีนะคุกคลิกคุกคลิก อ่า ประมาณนี้ นี่ เดี๋ยวไล่ซะก่อนครับ โอ้ยสีสันเนี่ย มันบ่ได้เลย มาปรุงรสกันพี่น้องนี่น้ำตาลครับใส่เข้าไป เกลือครับ จังหน่อย ตามไปด้วย นี่ ผงนัวครับนิดนึง อ่า นี่ครับ ลูกชิ้นเขาใส่เข้าไปเลย อืม ชิ้นปลา อ่าในสีสัน คนจังหน่อย คนนิดนึงคนนิดนึง ปิดฝาไปครับอันนี้ มา อ่ะ หมอเดียนนี่เป็นกินได้แล้ว มาเบิ่งกันพี่น้อง อ่าทีนี้ ขนาด นี่ครับผักเขาใส่เข้าไป ตัว เฮ้ย กดได้นะสีสันนะ เราต้อง น้ำปลาจักหน่อยครับ ว้า นี่ เรียบร้อยพี่น้อง มา ลูกชิ้นปลาเน้นๆ ลุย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 